สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ HardyZ นะครับผมเซิร์ฟเนี่ยจะเป็นแนวปืนรัวมากๆเลยนะแบบยิงกันโคตรมันอะแต่ผมก็คลิปนี้ก็โหย ไม่ spoil เดี๋ยว <laughs> พูดออกมาทำไมก็เติม50บาทนะครับก็จะได้เป็นเซต50 3เซตเลยนะครับแล้วก็เติม90บาทเนี่ยจะได้เป็นเซต92เซตแล้วก็เติม110บาทจะได้เป็นเซต112เซตนะครับผมตามนี้เลยส่วนเติม300บาทเนี่ยจะได้เป็นดาวถาวรเลยนะครับไม่ต้องไปเช่าเลยนะประมาณนี้แล้วก็ตัวละครนะครับก็สามารถเช่าหรือว่าจะเติม90บาทเพื่อรับตัวถาวรได้เลยนะครับแต่ตัวเช่าจะดีกว่านะประมาณนี้เลยก็เติม110บาทได้ชื่อไทยด้วยนะครับแล้วก็ได้ชื่อ CRGB ไปด้วยนะก็เติมคุ้มๆไปเลยเซิร์ฟนี้ไม่มีกั๊ก แล้วก็ส่วนตัวละครเช่านะครับก็จะมี3ตัวด้วยกันก็คือ1วันก็ได้เอ้ย15บาทได้1วันนะครับมี3ตัวให้เลือกประมาณนี้ นะแล้วก็มีดาวให้เช่าด้วย5บาท1วันอุ้ยถูกมากไม่เคยเห็นเซิร์ฟไหนถูกขนาดนี้ แล้วก็ของสุ่มในเว็บนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยลูกซองก็จะแรงสุดนะ แต่ลูกซองเนี่ยจะ ปืนจะ damage 38มั้งแต่ปืน craft จะ damage 48นะครับผมเซต craft ก็จะประมาณนี้เลย นี่เป็น เซตที่ใช้เซต113เซตเอ้ยเซต115เซตนะครับไปแลกเป็นเซต craft 1เซตนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับไปรับชมคลิปกันดีกว่า มาไอ้หนู จะเล่นให้ดู
บันไดกลางเป็นครับพี่
เราจะไหวปะวะ
ข้างบนข้างบนชั้นสองพี่หนึ่งสองสาม
สองสามใช่ครับ
จะแตก ไปเร็ว
โอ้ไปไม่ไหวไอ้เหี้ย
โอ้ไม่เข้าเลยพี่
ไม่ไหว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 
วัดอยู่ผมวัดอยู่ผมไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลยพี่อาร์ต
โอ้โห
จะเร็วจะเร็วจะเร็วจะแตกพี่อาร์ต
ไม่ไหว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 
ไปเล่นเซ็ตครับเลยไหมล่ะ
ไม่ไหว เอาไงอะได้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 โอ้ไม่ไหวไอ้เหี้ยเมื่อกี้ถ้าเราเสร็จค้ามันตาย
ไปเล่นเซ็ตครับเลยพี่ โอ้น้ำวิ่งรถเร็วมากอ่ะ ด้านหน้าพี่
เราไปข้างบน
หน้าผม
นี่กันนี่กัน
ใจเย็น กลับเลยนะ
ได้ได้
มาแล้วจะเร็วจะแตก โอ้โห
ข้างหลัง
ไอ้นึงพี่ลงมาก่อนผมร่วง ที่เหลือไหนจะเร็วขึ้นไปหลังพี่จะเร็วไปในกลาง
เอ๊ะ อะไรอะไร
จะเร็วแตกพี่
ตัวไหน
จะเร็วจะเร็วจะเร็ว ใจเย็นพี่อย่าวัดเลย
ไประวังนะ
ผมเข้ามาแล้วของพี่มาแล้วพี่
เอาเสร็จเร็วเลย
จะเร็วแตกแล้วปั๊มยาไปแล้ว
หนึ่งสองสามไป
จะเร็วพุ่ง
ไปลอง
จะเร็วพุ่งพี่
ไปดึงขอรีก่อนขอรีก่อน
เอาผมยิงไอ้จะตายพี่ จะตาย เข้าห้องเข้าห้องมาเข้าห้องมา จะเร็วจะเร็วจะเร็วเจ็บมากเจ็บมากตาย
แตก
เอาพี่เอาต่อไล่ต่อ ไม่ตาย
ชั้นสอง
ชั้นสามชั้นสอง
โอ้ไม่ได้เลยเอ้ยได้หัวยังได้เลย
ได้ปืน
สวย
เก็บพี่มาเอา
ครับแต่ เออ บอกแล้วนี่ไงจะเล่นคราฟกับพี่เหรอ
เขาเล่น 150 แล้ว คนหนึ่ง
โอ้ยกูโคตรลนอ่ะยิงไม่ตายเฮ้ยยิงไม่โดน
รออยู่นะผมรออยู่นะ
เอาเดี๋ยวดิวัดเลยวัดเลย
รออยู่
ไป <laughs> โหแม่งชุดเดียวไอ้ไปโคตรแบกช็อตเมื่อกี้ แทบจะไม่ได้ยิง
10 เมตร
โอ้ยแต่หนุกนะครับชอบอ่ะชอบอ่ะ
ดีนะที่ไปดีนะที่ไปฝึกเล่นเซิร์ฟหนึ่งมาก่อน
เฮ้ย พี่โม้เปล่า
จริงครับของจริงเลย
โอ้มันเอาเพื่อนมาอีกคนนึง
ไม่เป็นไรพี่ไหวไหว
อุ้ย
จำนวนเพิ่มขึ้นไม่ใช่จะเก่ง
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นะ
ดีครับบูลลี่อะครับ
เออ
แล้วทำไมมันมีแอดมินฝากแก้กดซีแล้วเห็นปากทีนะครับ
<laughs> ดูดิดูดิดูดิ
ยิงไม่ได้เลยครับแอดมิน
เห็นปากเห็นปาก
ยิงไม่ได้เลยแอดมิน
เอ้ยบูลลี่ไหม
เวลายิงแล้วมันมีกลิ่นยังไงไม่รู้
<laughs> อุ้ยโคตรมันอ่ะโอ้ มันไว้ก่อนเฮ้ยมาแล้ว
พี่ไปหนึ่งมุมเดิมมุมเดิมมุมเดิม
ผมเด้อได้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 
พี่รอลากให้ผมนะเอาพี่ไม่รอลากพี่ไม่ยิงข้างหน้า
อ่า
พี่อยู่ข้างหน้าแล้วผมรอลากให้
ไปไหนวะ แดงประมาณนี้พี่ดูให้
แต่เร็วยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยเมื่อกี้
เมื่อกี้มันขึ้นมาตัวหนึ่งหายไปแล้ว เฮ้ยเนี่ยอยู่ชั้นสี่ เซริวเฮ้ยเซตอะไรอ่ะ
ไอพี่รอพี่90 90พี่อยู่ฝั่งนู้นไหม มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ ไประวังข้างหลังข้างหลังข้างหลังหลัง
จะตาย ครับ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 ไปแตก ครับไปแตกพี่ ชั้นสี่ชั้นสี่
ไปนะ
ผมมาผมมาผมมาผมไปผมไป
ชั้นอะไร
ชั้นสี่ชั้นสี่ มาไปแล้วไปหาพี่แล้ว
โอ้เห็นปาก
รอบันไดกลางรอบันไดกลางจะตาย
ไปดิมือไม่นิ่งเลยวะ
บันไดกลางมา
ไหน
เจ็ด ตาย
สวยไหมเซตอะไรวะ
150
90 90
ปืน 150แต่หัวก็เจอไอ้นี่หน้าผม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 
สวย เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ชั้นสี่ชั้นสี่
เอ้ยชั้นสามปะ ไหน
เออชั้นสาม
อยู่ชั้นสองรอลากดิ
นี่ชั้นสามพี่ชั้นสี่พี่เลย ชั้นสาม จะตาย
ไม่ตายว่ะ อ๋อกูยิงไม่โดน
โอ้แต่ไปทุก
มากันต่อนะครับเดี๋ยวเราเล่นเป็น110พอนะตอนนี้ รอพวกเขาควักครับมา
มีวอลเล็ตปะล่ะ
เอาพี่ตึกเล็ก
มีเซตอ่ะ
มีอยู่3 เซต
ไม่พออ่ะ
ตึกเล็กใช่ป่ะพี่
มีเท่าไหร่อ่ะ
ใช่เล่นหน้าพี่น่ะ
มี 100อ่ะ
100เหลือ
ที่ไหนมาแล้วมาแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
เออเป็นไงนะ
วัดไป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 
ได้ตรงพี่
เซตคราฟไง
หลังเข้าพี่อัด
เฮ้ยครับ
หลังเจ็บมากพี่อัดหลังเจ็บมาก
เอง 60เองมันเป็นเศษได้ดิ
ฮะ
โดดแล้ว
เกลียดเอาเศษได้ดิมัน60 อ่ะ
ข้างล่างบันไดกลาง
อ๋อ
ไปคมยังวะ
แตก
จะเหลือเศษ40เลย
เตเร็วเตเร็วหน้าผม
ยังไม่โดนเลย
หน้าผม เจ็บ เตเร็วจะตาย
ไอแอด
เตเร็วทุกเม็ด
ไอแอด
จะรู้กันหลังเห็นปะ
เสียตายหาไม่สัตว์
จะตายพี่ เตเร็วจะตาย
ไม่ตีกู
รับไหมเนี่ยพี่ชาย
จะตาย
โอเคครับ
ผมมีอยู่ 3
โอ้ยิงโดนแต่ตัวเฮีย
ได้ไหมได้ไหม พี่ชาย
ข้างนอกพี่ข้างนอก
โอ้โหเหลือเศษ40ดีเอาราคาเต็มได้ป่ะ100 อ่ะ
ทำไมเล่นยากจังวะ
มาหน้าผมมาหน้าผมหน้าผมเตเร็ววิ่งอยู่เตเร็ววิ่งอยู่หน้าผมเอาตัวคนละตัว
ไม่ตาย
คนละตัว
20
ต้องลากขึ้นหัวแล้วเดี๋ยวพี่ลากขึ้นหัวก่อน
ข้างบนข้างบนพี่ ได้ นี่หน้าผมหน้าผมหน้าผมเลยหนึ่งสองสาม
เออ
ไม่เหลือสิไม่เหลือ 40อ่ะ
แอดมินครับหน่อยแอดมิน
เตเร็วโดดแล้ว
ครับหน่อย
ผมไปดักบันไดกลางฮะ
ได้
มีเยอะครับไม่ได้เนี่ย
เจ็บแล้ว
พี่ผมอยากปั๊มยาปั๊มพี่
แอดมินครับหน่อยแอดมิน
ข้างหลังมีนะไหนตรงนี้ใช่ปะ
เจ็บเจ็บเตเร็วเตเร็วหน้าผมเจ็บเจ็บมาก
ตายหา ตายหาแอดมินอ่ะ
ไปตัวหนึ่ง
เอ้าเซิร์ฟ
เอามึงอยู่อ่ะ
มันครับได้เหรอมันหลุดแล้ว
เตเร็วสองตัว
เฮ้ยมันต่อยไว้จะมาแอดมิน
แค่แล้วเหรอ
เตเร็วสองตัวนะพี่คนละพวกไอ้พวกเดียวกันส่วนอีกตัวหนึ่งไม่ใช่
แอดมันต่อย
เฮ้ยเกือบตาย
เนี่ยตัวนี้ จะตาย
ไหนไปนึง
เฮีย
เดี๋ยวดูหลัง
จะตายเตเร็วจะตาย
แอด
เตเร็วหน้าผม
สตรีมเมอร์มามึงได้อะไรเนี่ย
อ้าวผมไม่รู้เนี่ยพี่ผมว่าเนี่ยพี่
แอดมิน
ข้างบนข้างบนพี่
ไอ้เจ้ยเมาส์กูว่าปรับเร็วไปซะด้วย
เขาสามคนนะ
อะไรชิวไป
ตาย
นี่มาดิ
เดี๋ยวตัวหลัง
หาแป๊บนึง
ของก็บอกว่าทักแชทไปมันก็ไม่ให้ของอ่ะ
ตัวหลัง
หลังหลัง ขึ้นข้างบนโอ้ยเอาตายเซิร์ฟค้าง
อุ้ย อุ้ยตกใจหมด
ของไม่มี
เซิร์ฟค้าง
เฮ้ยไปไหนไม่ค้างแล้ว
ไม่ไม่มี
ไม่ผมตายพี่
เอ้าไอ้ตายเหรอ
ก็เซิร์ฟค้างผมตายเลย
มาเลย
เอ้าเออแต่ฟ้าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร
เลือดเต็มหลอดอะเซิร์ฟค้างปุ๊บตายเลย
ระวังสตรีมเมอร์มาอย่างนี้อ่ะ
ไม่มีเซต150แล้วดิ
ไม่เป็นไรเล่นครับเลยก็ได้
โอเคพี่
ครับวัยรุ่น มาดูกันว่าจะค้างอีกรอบไหม
หน้าผมพี่ผมมาหน้าผมบวกกันอยู่หนึ่งสองสาม
เห็นแล้ว หนึ่งสองครับ
เข้าไป
ขอบคุณครับ
ไอสัตว์ไม่ตายวะ
ในห้อง
ทีเดียว ฮะ
ห้องของได้ไงอะ
ไปไหน
ตัวผอมเกินเหรอ
<laughs> สงสัยกินแฟต
โอ้ไม่น่ากินข้าวเยอะเลยกูข้างบนนี่สองตัว
เออ ไม่อยู่ไม่อยู่ สวน
สบาย
แตกสวยเก็บเลย
ไป
แตกสวย
ไป หลัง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 ยิงฟรีเดี๋ยวผมโดดยันตีให้พี่
ชั้นสามชั้นสอง หน้าตึก บันไดกลาง ข้างหลัง
โอ้ยเหี้ยกูกินครับตัว
ขายไป 150 ครับขายไป150
สวย
150
มาไปต่อแล้วสิ
อุ้ยเกือบตายเฮีย
เซล
ไปเลยไปเลย
ได้ครบจ้าเองเก็บไปที่เองเลย
โอเค
ตึกนี่ ตึกเดียว ไป โอ้เมื่อกี้โคตรหงุดหงิดเลยไอ้เฮีย
ทำไมอ่ะ
1-1ไง นี่ก็ถึกไปละ
ไม่เข้าใจ โอ้เออ
เออ เออสักที อะไรเว้ยครับแตกแต่เรา
ไม่ได้
ได้
ไปครับไม่ได้ถึก
ครับต่อละ
ใช่เหรอ
เออ ไม่ได้ถึกแค่แรง
นี่ไงคุณของครับ
พี่อาร์ตระวังผมอยู่ยันตีพี่ผมร่วง
อ่ะฮะ
ไอ
มันเป็นที่ตัวละครพี่อาร์ตไอที่เห็นปากอะ
ครับไม่ได้ถึกแค่แรง
เซ็ต เซ็ตค้ามาแล้วพี่ข้างหลังผม
ไป
คุณของปะ
ไม่ใช่นี่หว่าโอ้ยเยอะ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 มาก เข้าห้องมาพี่
ชั้นไหน
รอเบิ้ลเนี่ยเรารอเบิ้ลเนี่ย
ชั้นสามอยู่ห้อง ปืนค้าได้เหลือเท่าไหร่อ่ะ
อืมไม่ทัน
40 ครับ
มันยิงกันแรงจังวะ
ตายพี่
แตก
น่าจะรัว
ตาย
เก็บ
กว่าเยอะด้วยแหละ รัว รัวแรง
ก็ยิงกันเองแล้วนะ
มึงยิงกันเองดิพี่ช่วยก่อน
มึงเอามาดิ
รายการรอล่าพี่
มันห้องขวาสองตัว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ระวังระวังต้นระวัง
ตาย
ตายสวยน้องเก็บ
ร้อย
ข้างบนสองตัว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงมานี่ก่อนดิเพื่อน ไอ้โนว่าโนว่าโนว่าลงก่อน
ปิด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 
เฮ้ยมา
โดดก่อนโดดก่อนโดดก่อน
โทษโทษลื
โอ้โห มันจะรู้ตัวเมื่อกี้อะ
ม เออ
เฮ้ยเซ็ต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 ไอ้นี่เซ็ตไอ้นี่อยู่นี่พี่
ไปโคตรคมไปเก็บเลย เฮ้ย
ตีโนว่าไปตีโนว่า
ไปไหนวะ
ทำไมเหมือนได้ยินเสียงเหมือนอยู่ไอ้นี่เลยวะเนี่ยเซ็ตเซ็ตคราฟอะ
อยู่ไอ้นี่หน้าโซนเปล่า
บนตึก ดาดฟ้าเหรอ
ฟ้าเหรอ หน้าโซนหน้าโซน
น่าจะดาดฟ้าพี่ ใช่เหรอ
เออ
อ๋อมันวิ่งทะลุพี่อาร์ต
จ้ะ เฮ้ยถึกจังอ่ะ
จูโหจูโห
จูโหดจูโหด
ไม่ได้แค้นขอโทษได้ปะล่ะ
เซ็ตยันสี่พี่
<laughs>
มึงรับตีกูช่วย
นั่นสิเห็นไหม
ครับผม
มึงลดชาร์จปะล่ะ
ผมไม่ตาย
พี่เล่นห้าไปพี่เล่นห้า
มันเห็นปากอ่ะ
มาแล้วพี่
ไปเดี๋ยวกูช่วย
เออมันเห็นแล้วมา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 แล้ว
ไอ้โป เพื่อนกูเจอโป
เฮ้ยเฮีย
ค้างเติมค้างอีกแล้ว
กระตุกกระตุก
ใจเย็นใจเย็น
เนี่ยที่ผมบอกอะผมจะตายแล้วเนี่ยโดนเซิร์ฟแบบเนี้ย
เออ
ตีกับปาร์ตี้
เต็มเลยพี่พี่อาร์ต
ไปเลย
มาไปหาพี่
อย่าเพิ่งยิงกันเองดิ
เก็บเซตกันบ้างเก็บเซตไว้
โอ้ย เอ็งไม่เก็บอ่ะ
ตีเลขหกไว้เลขหกเลขหก
เก็บก่อน
โอ้ยเซิร์ฟกระตุก
เกือบตายเมื่อกี้เกือบ
ตี
ตกใจหมดเลย
ล่วง
เขาตีไปแล้ว
เกือบล่วงผมอ่ะ
ตี
โอ้ยขึ้นไปเต็มเลย
ชั้นล่าง
เต็มเลยพี่
ไปไหน ระวังนะมันดัก
มันวิ่งนะระวัง
ได้ยินเสียงอยู่แถวเนี้ยเสียงตีมันดังมาก
หาตีเอา
โอ้ยยังเยอะไป
เจอแล้วเจอแล้ว
ระวัง
เนี่ยครับพี่ยัด มันเข้ามาหลังพี่มันเอาผมสามตัวดึงให้อยู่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 
เอ็งถอยดิเอ็งถอยดิ ไปดึงไปน้อง
ดึงให้อยู่ดึงให้อยู่ไปเล่นไปเล่นไป จะตาย โอ้
อุ้ย อีกทีโคตรมัน
โอ้ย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  เขาเอาผมเขาไล่ผมอยู่
กูโดนยิงอยู่คนเดียวเนี่ย
ไม่ตายเฮียโอ้ยเต็มเลย
พี่เขาขึ้นไปเอาพี่แล้ว ยัดผมมา
เพื่อนนอน
จะตาย
โอ้เซิร์ฟค้าง
เอาค้างโอ้เรียบร้อยผมแตก
อ้าวแตกอีกแล้ว อ่ะนี่รอบสุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อกี้เราได้คืนแล้วนะไอเซิร์ฟดีมาก
หาตีเล่นครับหาตีเล่น
หน้าผม
แตกรอบนี้ไม่คืนแล้วนะ
ไม่แตก
ตีเล่นครับหาตีเล่น
ล่างสุดพี่ เข้าตัวไปแล้ว
อะไรตีด้วยโนวาตีนี้
หลังเข้า เฮ้ยหลังเข้าพี่
ด้วยเล่นด้วย
มีฟรีเหรอ
ตาย
สวยน้องโคตรเวอร์ นะ
เอาลงไปเก็บข้างล่างกันแล้ว หน้าผมสองตัว สามตัวเป็นเลย
สวยอันนี้กากเซกากเซเร็วอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยสองขามาพี่ตองสุ่มมาตองสุ่มจะตาย
แตก
โอ้ย
ได้สองได้สองสวยน้อง
ตีหาต
จะตายี หน้าผมพี่ตัวนี้จะตาย
เอ้าเซิร์ฟค้างไปถอยเลยถอยเลย
เจ็บครั้งแล้ว
ไอ้เป็น5 โมงแล้วมายังวะ
แตกสวยเก็บ
ตาย อย่ายิงอย่ายิงนี่พี่ปืนครับมาปืนครับ
ถอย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 เฮ้ยได้ครับเอ้า
ได้สองอู้ได้ซองได้ซองได้ซอง
ได้ไปเท่าไหร่อ่ะขอเล่นขอเล่นโอ้ก็นึกว่าเซตครับจะโหดนะครับเซตกากกว่าเราอีก
ตีนอน
แต่มันยิงแรงมากนะแต่มันยิงแรงมากนะพี่
ไอตีดิอะเธอ
เฮ้ยมันคมเปล่า ไปไหนแล้ว
ไม่ได้ปืนปะ
ไปไป ไปละ ถ้ามุม C มันไม่เห็นปากนะน่าจะ work กว่านี้ครับ
เน่
มันเป็นที่ตัวละคร
ทำไม 2x มัน ลากคมกว่ากูเยอะ
เอ้ยเซตนี้ขึ้นมาพี่เซตครับขึ้นมาแล้ว
นะ
เซตครับกำลังขึ้นมา
แตกอ้าวเฮียนึกว่าครับ
ขึ้นมามึงไหวอ่ะ
หน้าผมเอ้ยพี่โดดหน้าตรงได้ป่ะตรงบันไดอ่ะพี่โดดหน้าตรงบันไดได้ป่ะเฮ้ยข้างหลังนะ
ถามว่าไหว
แตกสวย
มาแล้วพี่ แต่ไอ้พี่โดดรวบข้างล่างป่ะ
ได้ได้ได้
ผมโดดข้างล่างสุดเอาเลยหนึ่งสองสามชั้นแรกชั้นแรกชั้นแรก
ชั้นอะไรมันอยู่ชั้นอะไร มาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปแล้วโอ้โห
ไม่เห็นโอ้ยากจัง
ยาเยอะ
ไม่กลัว
ตายหนึ่ง จะตุ่มแตก ตรงประตูพี่อาร์ต จะตาย หลัง
โอ้ยยิงไม่เข้าเลยว่ะเซ็ตครับ
เอาไปเก็บไป
ไม่ใช่ยิงไม่เข้านะเว้ยยิงเข้า
อย่าบังอย่าบังอย่าบัง
แตกรัวๆแตกรัวๆแตกรัวๆ โอ้ยยังไม่ชินเท่านั้นแหละตอนแรกอ่ะ
นะผมนะพี่นะผม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สวยเขาเรียกว่า
อีกชุดเดียว
แอมไม่ต้องไปนะคะแอม
ขอได้หนึ่ง
นะครับ
ไม่ได้เลยเลย
ที่ได้ปืน
โอเค
เก็บไหม สวยก็เดี๋ยวอีกให้อีกนิดนึงแค่อีกนิดนึง เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะครับ
โอเคโอเค
ก็ไม่สั้นหรอกยาวอยู่นะ เฮ้ยครับไป
ไอ้
พี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อุ้ยเกือบตายเฮียไม่ตาย
คุณอย่างเงี้ย
ครับผม
แตก
อ๋อ
ตกจัด
หายไปเลยเหรอ
กระตุกจัดเมื่อกี้เกือบ
เหมือนข้างบนจะมีตัวนะ
ใช่เหรอ
ร่วงแล้วคือ
กูตกไปละเพื่อน
มีหรือเปล่ามีหรือเปล่าไม่มี
ตีด้วยดิ ตีอ่ะ
ใครตีคนไหนพี่
รวมตีกันแล้วพี่
โอเคสวยก็เราก็จากเขารวมตี้เราก็ไปเลยครับ
เลขศูนย์เลขศูนย์เลขศูนย์
รออะไร อ๋อ bye bye แล้วกัน
มึงก็รับตีสิ
ไปเท่านี้เอ้ยโหยก่อนไปเอา
เลข
มีครับ
ซะหน่อยอะไปมา
ศูนย์เลขศูนย์
อู้
อะไร
อู้
โอ้โห
เยอะเหรอ
พระเจ้าจอร์จ
อุ้ยเฮียเกือบตาย
รุนแรงปะ
ได้อยู่
กูก็กระพริบแต่มึงไม่ตีน้อยเหี้ย
ถ้าผมมาเล่นปะ
ต้องออกปืนไม่แรงเท่าปืนนี้หรอก
หรือไม่ต้อง
พี่ขอได้หนึ่งขอได้หนึ่งขอได้หนึ่ง
นี่จะพอ แค่ว่าคนมีของเลย
แจ็ค
ผมว่าไปดีกว่า
โอเค
ไม่น่ามีบวกแล้วแหละ ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับ เป็นคลิปที่
กูไม่ได้ยิง
สู้ชีวิตดีคลิปนี้ บ๊ายบาย
แจ็คสอง